เต้นไง จาดีดัดจาดีดัดจาดีดัดจัดจาดีดัดจาดีดัดจัดให้นะ เร็วเต้นนี้ จัดจาดีดัดจาดีดัด เต้นให้ดูหน่อย เป็ด เป็ด เต้นนี้ <laughs> จาดีดัดจาดีดัดจาดีดัดจัดจาดีดัดจาดีดัดจาดีดัด จาดีดัดจาดีดัดเป็ด กับกับ เป็ด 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 ไหนเสื้อนะคุณรูปอะไรเสื้อนะคุณอะเป็ด เป็ดกับกับ เป็ดไหนอันนู้นหมี เป็ด ที่เสื้อนะคุณอะเป็ดกับกับ เป็ดร้องไง กับกับ เป็ดร้องกับกับกันกับกับ หมีอันนู้นหมี หมี อุ้ย ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ อัก อักเลยคอหัก <laughs> ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ ตบมือเย้จบแล้ว